สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cars Drive S แพรวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับสกูตเตอร์สปอร์ตสุดเท่ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มวัยรุ่น และผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ในเมืองกับ Yamaha Aerox 155 รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2025 ที่มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตและฟีเจอร์ทันสมัยมากมาย เริ่มจากเครื่องยนต์ Yamaha Aerox 155 ใช้เครื่องยนต์ Blue Core ขนาด 155cc แบบ 1 สูบ 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA ที่ช่วยเพิ่มกำลังในรอบสูงและรอบต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้การออกตัวและการเร่งแซงทำได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว ระบบเกียร์เป็นแบบออโตเมติก CVT ที่ใช้งานง่ายเหมาะกับการขับขี่ในเมืองที่ต้องเจอกับสภาพจราจรติดขัด ในส่วนของดีไซน์ Yamaha Aerox 155 มาในลุคสปอร์ตสุดเฉียบไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบ LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกดุดันพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ที่สามารถแสดงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันระยะทางและอื่นๆ อีกมากมาย ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นแบบ unit swing มาพร้อมล้อแม็กขนาด 14 นิ้วทั้งหน้าและหลังซึ่งช่วยให้การควบคุมรถมีความเสถียรยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขี่บนถนนเรียบหรือขรุขระ ยางหน้ามีขนาดเศษ 110ส่วน80 และยางหลังขนาดเศษ 140ส่วน70 ซึ่งถือว่ากว้างและให้การยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยม Yamaha Aerox 155 ยังมาพร้อมระบบเบรกหน้าดิสเบรกพร้อมคาลิเปอร์ และหลังเป็นดรัมเบรกในรุ่น ABS จะมีระบบเบรกป้องกันล้อล็อกที่ล้อหน้า ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องเบรกกระทันหัน อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจคือระบบ Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบสตาร์ทรถสามารถเปิดเบาะและถังน้ำมันได้ง่ายดาย รวมถึงระบบตอบสนองเมื่อค้นหารถในที่จอดรถ และระบบป้องกันการโจรกรรม ด้านความจุถังน้ำมัน Aerox 155 ให้มาที่ 5.5 ลิตร และยังมีช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ พร้อมช่องชาร์จไฟแบบ DC ที่สามารถใช้งานกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้สะดวกระหว่างเดินทาง Yamaha Aerox 155 เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถสกูตเตอร์ที่ทั้งแรง สวยงามและฟังก์ชันครบครันไม่ว่าจะใช้ขี่ในชีวิตประจำวันหรือขี่เที่ยวในวันหยุดก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว หากคุณชอบวิดีโอแนวรีวิวรถสไตล์นี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Cars Drive S Pair ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับรถรุ่นต่างๆที่น่าสนใจขอบคุณที่รับชมครับ